ค่ะ สวัสดีค่ะ ก็มาต่อกันบทเรียนของเรานะคะ บทเรียนเดิมนะคะ จากที่เราเรียน present tense ไปแล้ว สอง ตัวนะคะ คราวนี้บทเรียนนี้เราจะมาเรียนเพิ่มเติมอีกตัวหนึ่งนะคะ ก็คือ present perfect อ่า present perfect คืออะไร present perfect ความหมายของ present perfect ง่ายๆเลยก็คือการที่เราจะบอกเหตุการณ์ที่มันเกิดขึ้นในอดีตแล้ว แต่แต่มันเพิ่งสิ้นสุดเมื่อไม่นานมานี้นะคะ อย่างเช่นแบบเราเคยทำเราเคยอ่ะเราได้ซักผ้าสมมุตินะคะ ยกตัวอย่างอ่ะเราซักผ้าเมื่อเช้าเนี้ยเราเพิ่งซักเสร็จเมื่อตอนกลางวัน แล้วเราก็กำลังพูดถึงว่าเนี่ยฉันเพิ่งซักผ้าเสร็จเมื่อตอนเมื่อกี้นี้เองอะไรประมาณนี้อ่ะไหนยกตัวอย่าง เช่นว่าเอ่อ I have just washed my clothes this morning อย่างเช่นคำนี้นะคะ I have just just แปลว่าเพิ่ง washed แปลว่าล้าง my clothes เสื้อผ้าของฉัน this morning เมื่อเช้านี้ คือมันเป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นแล้วในอดีตนะคะ แต่ว่ามันเพิ่งสิ้นสุดเมื่อไม่นานมานี้ นี่คือความหมายของ present perfect นะคะ และ present perfect เนี่ย มีคอนเซปต์ที่ว่าจะต้องตามด้วย has have อ่าเลือกอย่างใดอย่างหนึ่ง has จะใช้กับประธานที่เป็นอะไรคะอ่าประธานหรือคำนามที่เป็นเอกพจน์ก็คือมีแค่อย่างเดียว คนเดียว สิ่งเดียว สถานที่เดียว have นะคะ ก็คือตรงกันข้ามเลยใช้กับพหูพจน์นะคะ ที่มีหลาย ๆ คนหลาย ๆ อย่างหลาย ๆ มีมากกว่า หนึ่ง นั่นเองนะคะ และตามด้วย verb ช่องที่สามอ่า verb ช่องที่ สาม คืออะไร เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่า verb ช่องที่ สาม คืออะไร เรามาดูประโยคแรกก่อนเลยนะคะ ประโยคแรกของ present perfect จะเป็นรูปร่างแบบนี้นะคะอ่า we have นะคะ ในที่นี้คือประธานคือ we คือพวกเรานะคะ พวกเรา have just คำว่า just คำนี้แปลว่าพึ่งนะคะ แปลว่าพึ่ง พึ่งอะไรคะ received อ่า เห็นไหม อันนี้เป็น verb แต่เป็น verb ช่องที่ สาม คือเติม ed ข้างหลัง เพื่อให้รู้ว่ามันคืออดีต มันเกิดขึ้นไปแล้วนะคะ Your letter received แปลว่าได้รับ your letter ก็คือจดหมายของคุณ พวกเราเพิ่งจะได้รับจดหมายของคุณ นะเห็นไหมคะ มันมันเพิ่งเกิดขึ้นอ่ะ มันมันมันเพิ่งจบ มันเพิ่งสิ้นสุดไปเมื่อไม่นานนะคะ We have just received your letter ประโยคนี้ก็จะบอกกับเราได้ว่า เฮ้ย มันมี have นะ อ่ามันมี verb ช่อง สาม นะ มันคือเหตุการณ์ที่เพิ่งสิ้นสุดไปเมื่อไม่นาน นั่นหมายความว่าอาจจะเป็นเมื่อตะกี้หรือเมื่อสักพักเนี้ย เราเพิ่งได้จดหมายของคุณนะคะ We have just received your letter อืม อ่ะเรามาดูประโยคที่สองกันค่ะ The kids อ่า the kids คำนี้ก็คือมีมากกว่าหนึ่งนะคะ ดังนั้นเราใช้คำว่า have นะคะ have just เห็นไหม just ก็คือเพิ่ง finished ในคำนี้แปลว่า มาจากคำว่า finish finish แปลว่าเสร็จนะคะ เสร็จเรียบร้อย และเติม ed ด้วยนะคะ เพราะว่า verb ช่อง สาม เนาะ finished reading the book แปลว่า เด็กๆ เพิ่งจะอ่านหนังสือจบ อ่า เห็นไหมคะ เด็กๆ have just เพิ่งนะคะ finished reading อ่านจบใช่ไหมคะ finish แปลว่าจบ read แปลว่าอ่าน the book นะคะ ประโยคนี้ก็จะบอกกับเราว่า เอ้ย เหตุการณ์นี้คือเด็กๆอะ่ะ เพิ่งเมื่อไม่นานนี้เอง อ่านหนังสือจบไปแล้วนะ have just finished reading นะคะ ในประโยคภาษาอังกฤษอะเราสังเกต pattern ง่ายๆเลย have something have just received have just finished ก็แปลว่า เฮ้ย อันเนี้ยมันคือ present perfect นะคะ present perfect เพราะว่ามันอะไรทำไม เราพออ่านแล้วเนี่ย เรารู้สึกว่า เฮ้ย เหตุการณ์เนี้ยมันเพิ่ง มันเพิ่งจะจบไป มันเพิ่งจะเสร็จสิ้นไป การกระทำนี้นะคะ เนี่ยคือความหมายของ present perfect อันนี้นะคะจะมาอธิบายนะคะ เพิ่มเติมว่าอะไรคือ verb ช่อง สาม กริยาช่อง สาม ในภาษาอังกฤษเรามีกริยาทั้งหมดนะ หนึ่ง สอง สาม ช่อง อ่า แต่ละช่องก็จะมีความแตกต่างกัน ยกตัวอย่างนะคะ เป็น verb หรือกริยาง่ายๆเลยคำว่า eat eat คำนี้คือ verb ช่องหนึ่ง verb ช่องหนึ่งส่วนใหญ่จะใช้กับ present simple นะคะ present simple ต่อมา verb ช่องที่สองเนี่ยจะเป็น verb ที่ทำไมคะ ส่วนใหญ่จะพูดถึงอดีตนะคะว่ากินแล้ว อันเนี้ยช่องที่หนึ่งอ่ะคือกิน อ่า กิน verb ที่สองคือกินแล้ว อ่า กินแล้วเราจะไม่เติม เราจะไม่เขียนว่า eat และ ed นะคะ มันจะเปลี่ยนรูปขึ้นมาทันทีกลายเป็น อ่ะสลับที่กันนะคะ e ไปอยู่ข้างหลัง a ไปอยู่ข้างหน้า t ไปอยู่ตรงกลางนะคะอ่านว่า ate อ่าสั้นๆเลย ate eat นะคะคือช่องที่หนึ่ง ช่องที่สองของ eat คือ ate แล้วช่องที่สามล่ะ จะต้องสลับตรงไหนไหม <laughs> ช่องที่สามอ่านว่า eaten นะคะ eaten อ่า ate ate eaten นะคะ เวลาเราเรียนเกี่ยวกับ verb หนึ่ง verb สอง verb สาม อย่างเงี้ย เราจะอ่านว่า eat ate eaten เป็นการจำที่แบบง่ายมากนะคะ eat ate eaten อ่านะจำไว้นะคะว่าช่อง หนึ่ง ช่อง สอง ช่อง สาม เนี่ยไม่เหมือนกัน อย่าง present perfect เราจะใช้ verb ช่องไหนคะ ช่องที่ สาม ตัวนี้นะคะ จะต้องมีคำว่า have หรือ has ข้างหน้าก่อน แล้วก็ตามด้วยคำนี้ อย่างเช่น I have eaten breakfast อ่าฉันได้กินอาหารเช้าแล้วอ่า I have just eaten ฉันเพิ่งได้กิน ฉันเพิ่งกินข้าวเองอ่าประมาณนี้อ่า I have ต้องมี have หรือ has ข้างหน้าก่อนนะคะ ส่วน verb ที่หนึ่งใช้ง่ายมากนะ I eat she eats อ่าประมาณนี้ มีคำกริยาคำไหนอีกไหมคะอ่าลองคิดดูเนาะอาจจะคำว่า drink ก็ได้ค่ะ เอาคำง่ายๆก่อนอ่า drink แปลว่าดื่ม ช่องที่สองของ drink คือ drank นะคะ drink drank ช่องที่สามคือ drunk อ่าช่องที่สามคำนี้ drunk ถ้าไม่ใช่ verb ช่องสามแล้วก็มันจะมีความหมายคำว่าเมานะคะ drunk แปลว่าเมา I'm drunk ฉันเมาอะไรประมาณนี้อ่ะแต่พอมาอยู่ช่องที่สามปุ๊บ มันกลายเป็นว่า ดื่มแล้ว ดื่มแล้วอ่าโอเค eat ate eaten drink drank drunk อ่าจริงๆแล้วคำกริยามีเยอะมากค่ะ นับมาเลยว่าการกระทำของมนุษย์ทุกสิ่งทุกอย่างอ่ะบนโลกนี้มันมีอะไรบ้างมันเยอะมากนะคะ ดังนั้นการที่เราจะรู้จักวิธีการใช้หรือจะจำคำพวกนี้ได้ คือเราจะต้องมานั่งฝึกอ่าน ฝึกใช้เป็นประจำเราถึงจะจำคำพวกนี้ได้นะคะ ส่วนตัวเองไม่ได้จำได้ทุกคำหรอกเนาะมันมันเป็นไปไม่ได้ที่เราจะแบบว่ารู้ได้ทุกคำเป๊ะได้ทุกคำแต่เรารู้บางคำที่เราจะใช้บ่อยๆอ่ะฝึกเอาไว้ค่ะ ฝึกไปหาคำกริยาที่เราต้องใช้บ่อยๆอย่างเงี้ยอ่าแล้วเราก็มาลองทำเป็นตารางแบบนี้ดู เราจะได้รู้ว่าเฮ้ย verb ช่องหนึ่ง verb ช่องสอง verb ช่องสามมันหน้าตาเป็นยังไง มันออกเสียงยังไง มันเขียนยังไง แล้วมันใช้ยังไงอ่ะส่วนอีกคำหนึ่งนะคะ จะเอาเป็นคำง่ายๆที่อาจจะใช้บ่อยๆเนาะโอเค go เป็น verb ช่องที่หนึ่ง verb ช่องที่สองของ go คือ went อ่า went ก็แปลว่าไปเหมือนกัน แต่เคยไป ยกตัวอย่างเนาะ went จะใช้ยังไง I went to the cinema last night. Cinema คือโรงหนัง last night แปลว่าเมื่อคืน ฉันได้ไป I went to the cinema last night. เราใช้คำว่า go to the cinema last night ไม่ได้นะ มันคนละเวลากันนะคะะส่วน verb ช่องที่ สาม ของ go คือ gone นะคะ gone ง่ายๆ สั้นๆ เลย gone อ่าจะพูดยังไงจะใช้ยังไง อย่างเช่นเราจะบอกว่า เอ้ย ฉันเคยไปพัทยาแล้วประมาณนี้ I have gone. I have เห็นไหมคะ I have gone to พัทยา uh, before อ่าฉันเคยไปพัทยามาก่อนหน้านี้แล้ว I have gone to พัทยา หรือเราจะพูดว่า I have gone to พัทยา yesterday. ต่อไปนะคะคำว่า do do แปลว่าทำทำ verb ช่องที่สองของ do คือ did อ่า D I D did did แปลว่า do เราจะยกตัวอย่างเช่น ฉันทำการบ้าน I did my homework last night อ่าพูดอย่างนี้ก็ได้ เมื่อคืน ฉันทำการบ้านนะคะ ส่วน do ในช่องที่ สาม คือ done verb ช่องที่ สาม ของ do คือ done โอเค อย่างเช่น ฉันเพิ่งทำการบ้านเสร็จ ฉันเพิ่งทำเนี่ยเสร็จเลย I have done my homework. I have done my homework. ฉันทำการบ้านเสร็จ อ่า ฉันเพิ่งทำการบ้านเสร็จ โอเค นะคะ นี่ก็จะเป็นตัวอย่างง่ายๆนะคะ สามารถไปหาข้อมูลตรงนี้เพิ่มเติมได้อีก ซึ่งมันมีเยอะมากนะคะ เชื่อว่าจะได้เห็นคำกริยาที่แบบ เฮ้ย มันเปลี่ยนเป็นรูปนี้ได้เหรอ และกริยาบางตัวก็ไม่ได้เปลี่ยนนะคะ อ่าเมื่อกี้ได้บอกว่ามันก็จะมีคำกริยาที่ไม่ได้เปลี่ยนรูปเลยนะคะ ยกตัวอย่างมา สอง อันนะคะ ง่ายๆคำว่า set นะคะ set ในที่นี้เป็น verb นะคะ verb ถ้าเกิดเป็น verb เนี่ยความหมายมันแปลว่าติดตั้ง ติดตั้งอะไรบางอย่าง หรือจัดกำหนดอะไรบางอย่างนะคะ set the time อ่ากำหนดเวลาอะไรอย่างนี้ set ช่องที่ หนึ่ง คือ set ช่อง สอง และช่อง สาม ก็ set set เหมือนกันนะคะอ่ะอันเนี้ยต้องใช้ความจำล้วนๆเลยนะ เพราะเวลาเราใช้คำนี้ปุ๊บ ไม่ว่ามันจะเป็น past หรือ present ใช้ set เหมือนกัน เช่นเดียวกันกับคำว่า bet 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 แปลว่าเดิมพันหรือพนันนะคะถ้าเกิดจะใช้คำว่า bet เนี่ยแปลว่า ฉันพนันเลย เอ่อ เธอตื่นเช้าไม่ได้หรอก อ่า ถ้าเกิดจะพูดเป็นภาษาอังกฤษ I bet you can't get up in the morning นะ ฉันพนัน you can't get up แปลว่าคุณตื่นไม่ได้ คุณตื่นตอนเช้าไม่ได้หรอก you can't get up in the morning ค่ะ bet นี่คือความหมายของ bet นะคะ bet ช่อง สอง และช่อง สาม ก็เหมือนกันเช่นกัน อ่าทีเนี้ยเวลาเราเจอคำพวกนี้ปุ๊บ เราก็ไม่ต้องไปคิดอะไรมากละ เพราะว่ามันใช้เหมือนกัน ต่อไปนะคะ ประโยคที่ยกตัวอย่างมาเนี่ย จะบ่งบอกถึงเวลาหรือเหตุการณ์ที่มันเกิดขึ้นในอดีต และมันยังเกิดขึ้นอย่างต่อเนื่องมาถึงปัจจุบัน อ่ะ มันคืออะไรนะคะ ลองมาดูตัวอย่างนี้นะคะ Lily เป็นชื่อของคนนะคะ Lily has lived อ่าคำนี้แปลว่าอาศัยหรืออยู่ in Thailand since two thousand nine Lily อาศัยหรืออยู่ที่เมืองไทยตั้งแต่ปี สองพันเก้า อ่ะ ประโยคนี้ก็หมายความว่าลิลลี่อ่ะเขาอยู่เมืองไทยตั้งแต่ปีอะไรคะ สองพันเก้า และเขาก็ยังอยู่นะคะอ่า has lived in Thailand since two thousand nine โอเค สังเกตได้ว่าประโยคนี้คือ present perfect เพราะว่ามี has นะคะ has นี้ใช้กับจำได้ไหมคะอะไร เป็นคนเดียวใช่ไหม he she it จำได้แค่นี้ก็พอ he นะคะ ก็คือ he ตัวนี้ อ่า she it he คือผู้ชาย ใครก็ได้ที่เป็นผู้ชายนะคะ she ใครก็ได้ที่เป็นผู้หญิง ส่วน it คือสัตว์หรือสิ่งของนะคะ ที่เป็นสิ่งเดียว อ่า she ก็คือ Lily has นะคะ has lived มี ed อ่ากริยามี ed in Thailand since two thousand nine อืมอันนี้จะเป็น present perfect เขาเคยอาศัยอยู่และปัจจุบันเขาก็ยังอาศัยอยู่ ประโยคนี้นะคะ เขาบอกว่า we have visited the aquarium several times. Aquarium คุ้นๆไหมคะ คำนี้แปลว่าพิพิธภัณฑ์สัตว์น้ำนะคะ visited คำนี้แปลว่าเยี่ยมชม อืมเขากำลังจะบอกว่าอะไร ว่าเหตุการณ์เนี้ยเราเคยเกิด เราเคยไปแล้วนะ เราเคยเยี่ยมชมพิพิธภัณฑ์สัตว์น้ำหลาย ๆ ครั้งแล้ว มันเกิดขึ้นซ้ำๆกันหลาย ๆ ครั้งนะคะ มันเลยเป็น present perfect นะคะ we have เห็นไหมคะ we have อ่า we ใช้ have นะคะ have อ่า visited ตามด้วย verb ช่องที่ สาม the aquarium several times โอ้ยพวกเราอะเคยไปเยี่ยม เคยไปที่พิพิธภัณฑ์สัตว์น้ำเนี่ยหลายครั้งแล้ว อ่า ประมาณนี้นะคะ อีกประโยคนึงนะคะ คล้ายๆกับประโยคเมื่อกี้ก็คือ มันเกิดขึ้นซ้ำๆกัน รู้ได้ไงว่ามันซ้ำๆกัน อ่า เรามาอ่านกัน I have seen อ่าคำนี้ seen มาจากคำว่า see see คือ verb ช่องที่ หนึ่ง verb ช่องที่ สอง คือ saw อ่า นะคะ verb ช่องที่ สาม คือ seen อ่า นี่คือ verb ช่องที่ สาม I have seen ฉันเคยดูนะ see ว่าดู that movie ฉันเคยดูหนังเรื่องนั้นเนี่ยทำไมคะ more than five times มากกว่า ห้า ครั้ง เรารู้เลยว่า เฮ้ย มันเกิดขึ้นบ่อยๆอะ present perfect ใช่ไหมคะ มันเกิดขึ้นซ้ำๆ มันเกิดขึ้นในอดีตด้วย เพราะว่าฉันอะเคยดูหนังเรื่องนี้มาแล้ว ต้องมากกว่า ห้า ครั้ง อ่า I have seen that movie more than five times นะคะ แล้วเรารู้ได้ไงว่ามันเป็น present perfect มี have ก่อนหน้านี้นะคะอ่ามี have อ่า แล้วมีอะไรอีก มี verb ช่องที่ สาม ดูได้ไงเป็น verb ช่องที่ สาม นี่ไงคะ verb ช่องที่ หนึ่ง คือ see ช่องที่ สอง คือ saw ช่องที่ สาม คือ seen โอเค พอจะ get เริ่ม get idea ได้ยังคะแบบว่า เฮ้ย เวลาฉันเอ่อได้ยินประโยคนี้ปุ๊บ อ๋อ รู้เลยว่าเขาเนี่ยกำลังพูดถึงว่า เฮ้ย มันเคยเกิดขึ้นแล้วมันเกิดขึ้นหลาย ๆ ครั้งนะคะ เป็น present perfect นั่นเอง ต่อไปเลยนะคะ หลังจากที่เราได้เรียน present perfect เมื่อกี้เนาะ เราก็จะมาเรียน present perfect continuous เอ้ย มันคืออะไร present perfect continuous ถ้าเราจำได้ว่าเราเรียน present continuous ไปใช่ไหมคะ continuous คืออะไรคะ ต่อเนื่อง มาจากคำว่า continue ก็คือต่อตอนต่อไปอะไรอย่างนี้ ต่อเนื่อง continuous นะคะ ในที่นี้คือหมายความว่ายังไง เอ๊ะ เหตุการณ์แบบนี้มันจะบอกถึงเวลาที่มันเคยเกิดขึ้นในอดีต และมันก็ยังเกิดขึ้นต่อเนื่องมาถึงปัจจุบัน ไม่พอเท่านั้น มันมีแนวโน้มที่จะเกิดขึ้นในอนาคตด้วย ฟังแล้วงงๆไหมคะ นะ งงๆ เอ๊ะทำไมมันมีทั้งอดีต ปัจจุบัน อนาคตอยู่ในที่เดียวกัน อ่ะ เดี๋ยวเราลองมาดูตัวอย่างนะ ว่าแบบประโยคแบบนี้มันหน้าตาเป็นยังไง เขาใช้ยังไงนะคะ เรามาดูประโยคแรกนะคะ เขาบอกว่า Jim has been waiting for Tom for two hours. Jim อ่ะ มี has อีกแล้วนะ has แต่มีการเปลี่ยนแปลงก็คือมีคำว่า been อ่ะ bean b e e n ไม่ใช่แปลว่าถั่วนะคะ ถั่วคือ b e a n bean คำนี้มาจากคำว่า be นั่นแหละ be เป็นอยู่ณปัจจุบัน be แปลว่าเป็นอยู่ณปัจจุบัน เนี่ยมันจะบอกเราว่า เฮ้ย มันยังเกิดขึ้นปัจจุบันอยู่นะ อ่า waiting อ่าคำนี้แปลว่า รอ waiting มาจากคำว่า Wait ซึ่งแปลว่า รอนะคะ พอมี ing ทำไมคะกำลังรอ อ่ารอใคร รอทอม for two hours ประโยคนี้แปลว่าจิมเนี่ย รอทอมมาสองชั่วโมงแล้ว ถูกต้องไหมคะ และก็ไม่รู้ว่าจะต้องรอไปอีกนานแค่ไหน เนี่ยแหละคือความหมายของ present perfect continuous เขาได้รอเนี่ยมาสองชั่วโมงละ ผ่านมาสองชั่วโมงละ ใช่ไหมเป็นอดีตใช่ไหมคะ และก็ยังรออยู่ และก็ไม่รู้ว่าจะต้องรอไปอีกนานแค่ไหนใช่ไหมอ่า นี่คือเป็นตัวอย่างของ present perfect continuous ที่เราจะต้องใช้ has หรือ have นะคะ เหมือนเมื่อกี้เลย แต่เพิ่มเติมคือมีคำว่า been เข้ามาเพื่อให้เรารู้ว่า เฮ้ย มันยังเกิดขึ้นนะ และมันก็จะเกิดขึ้นต่อไปเรื่อยๆ ในอนาคตอีก ที่เราก็ไม่รู้ว่าอีกเมื่อไหร่นะคะ ในประโยคประโยคนี้เขาก็ไม่ได้บอกว่ามันจะต้องรออีกนานแค่ไหน แต่เรารู้ว่าเนี่ย has been waiting รอมานานละ แล้วก็รอต่อไปเรื่อยๆ นะ อ่า อันนี้คือความหมายของประโยคนะคะ เรามาลองดูอีกประโยคหนึ่ง ประโยคนี้นะคะ บอกว่า he has นะคะ he has been repairing มาจากคำว่า repair นะคะ repair คำนี้แปลว่าอะไรเอ่ย ซ่อมนะคะ ซ่อม อ่า repairing คือกำลังซ่อม this house บ้านหลังนี้ for four years มาเท่าไหร่คะสี่ปีละ เขาได้ทำไมคะ เขากำลังซ่อมบ้านหลังเนี้ยมาสี่ปีแล้ว เขาซ่อมบ้านหลังเนี้ยมาสี่ปีแล้วค่ะ เนี่ยคือความหมายของประโยค คือที่ผ่านมาเขาก็ซ่อม ปัจจุบันเขาก็ยังซ่อมอยู่ แต่ก็ยังทำไมคะ ยังซ่อมไม่เสร็จอยู่ดี ยัง repairing อยู่เห็นไหมกำลังซ่อมอยู่ เขาก็ต้องซ่อมต่อไปเรื่อยๆ นะ มันมีทั้งเวลาของอดีต ปัจจุบัน และอนาคต ในประโยคนี้ ซึ่งมันคือ present perfect continuous นั่นเองเนาะเวลาเราที่เราจะบอกว่าสิ่งที่เราเคยทำในอดีตและเรายังทำอยู่ และเราก็ยังจะทำต่อไปเนี่ย เราจะใช้แบบนี้เลยนะคะ เป็นฟอร์มนี้เลย has หรือ have been doing something ทำอะไรบางอย่าง อย่างเช่นเอ่อ I have been studying English since Nine years old or ฉันเคยเรียนภาษาอังกฤษตั้งแต่อายุเท่าไหร่คะ ตั้งแต่อายุโหเริ่มต้นถ้าเรานับไปเนี่ยตั้งแต่อายุหกขวบเลยได้ใช่ไหม <laughs> ท่อง A B C อ่ะ I have been studying English since nine years old นะ I have been studying แปลว่าอะไร ตอนนั้นน่ะ ตั้งแต่อายุหกขวบอะทุกวันนี้ก็ยังเรียนภาษาอังกฤษอยู่ และก็ยังที่จะเรียนต่อไปนะคะ เพราะภาษาอังกฤษมันก็เรียนได้เรื่อยๆ ถูกไหมคะ มันไม่มีสิ้นสุดนะ เรียนเพิ่มเติมความรู้ไป เนี่ยแหละคือตัวอย่างของ present perfect continuous นะคะ โอเคค่ะ ก็สำหรับ present tense เราก็จะมีจบกัน สอง ตัวสุดท้ายนี้นะคะ ที่เราเรียนมา ตัวที่ สาม ที่เราเรียนคือ present perfect นะคะจำได้ไหม present perfect คืออะไร คือเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในอดีต และเพิ่งสิ้นสุดลงนะคะอ่ะจะมี has กับ have ด้วยนะ และก็มี verb ช่องที่ สาม นะคะอ่ะถ้าเกิดจำไม่ได้กลับไปดูทบทวนบทเรียนได้เสมอนะคะ เพราะว่าเป็นวิดีโอออนไลน์นะคะอ่ะอันที่ สี่ คือ present perfect continuous พอเราเจอคำว่า continuous ปุ๊บ เรารู้เลยว่ามันต่อเนื่องนะ ต่อเนื่อง ก็คือจะต้องมี have หรือ has และตามด้วย been นะคะ และ verb จะต้องมี ing verb คืออะไรก็ได้ แล้วก็ตามด้วย ing นะคะ present perfect continuous เนี่ย เป็นเหตุการณ์ที่ทำไมคะ เกิดขึ้นในอดีต และยังคงดำเนินต่อเนื่องจนมาถึงปัจจุบัน และยังมีแนวโน้มจะดำเนินต่อในอนาคตนั่นเองนะคะหวังว่าทุกคนที่ได้เรียนรู้ไม่ว่าจะเป็นครั้งแรกหรือว่าหลายครั้งแล้วนะคะ อาจจะมีไม่เข้าใจเล็กๆน้อยๆบ้างนะคะ สามารถไปศึกษาหาข้อมูลเพิ่มเติมได้ หรือว่าดูจากคลิปนี้แล้วรู้สึกว่าเฮ้ยอยากได้ข้อมูลเพิ่มเติมนะคะ ก็สามารถที่จะจริงๆแล้วเนี่ยในอินเทอร์เน็ตเนี่ยเรามีเยอะมากเลยนะ ไม่ว่าจะเป็นคำกริยาช่องหนึ่งช่องสองช่องสามมีเป็น list เลย สามารถหาความรู้เพิ่มเติมให้กับตัวเองได้นะคะ จากคลิปนี้ก็หวังว่าทุกคนจะได้มีความเข้าใจนะคะ แบบง่ายๆว่าเฮ้ยรู้สึกว่ามันก็ไม่ได้เข้าใจยากเหมือนที่เรียนมานี่นาว่าเฮอแต่ละอันเนี่ยมันก็มีความหมายไม่เหมือนกัน แล้วก็มีลักษณะการใช้ที่ไม่เหมือนกันนะคะ หวังว่าทุกคนก็จะ enjoy กับบทเรียนนี้แล้วก็เข้าใจได้กันทุกคนนะคะสำหรับบทเรียนของ present tense ก็จบลงแค่นี้ต้องขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ